โอ้ยอดรักฉันกลับมา จากขอบฟ้าที่ไกลแสนไกล จากโคนรุ้งที่เนินสไล จากใบไม้ หลากสีสัน
ตอนนี้ก็กำลัง รุ่นรางวัล
ฉัน
เอาพ่นดีครับว่านี่ก็เสา
เหนื่อย
ไล่ไปที่ก็เสาดีครับ
ฉันเพลีย
นี่
ฉัน หวัง
เอามาทั้งนี้เลยครับก็เสา มาให้
ฝากชีวิตให้เธอเก็บไว้ ฝากดวงใจ ให้นอนแนบรัง ฝากดวงตา และความมุ่งหวัง อย่าชิงชัง
ครับตอนนี้
ฉันเลยยอดรั
รางวัลแรกก่อนครับจะเป็นโมอย่าง
ก
โอ้ อยู่ไก่นะเว้ย
นานมาแล้ว
เมื่อกี้หันเปิดเอา
เราจากกัน
เครื่องบินมาลงกลางสนาม
โอ้คืนวัน
มาจากโมอย่างครับแม่ครับ
มันแสนนวลนัง ดังทุ่งแล้
โม
ที่ไร้เพิงพัก
หมู่เจ็ดครับ เอาละหมู่เจ็ด
ดังภูสูงที่สูงสุดสอย
แม่ ขันแก้วปันสุวรรณครับอยู่ก็ครับ นับหนึ่ง
โอ้ยอดรัก
นับสาม
ฉันกลับมา
<laughs> ไปหรือยังครับ
ดังชีวา
อ๋ออยู่ครับเดี๋ยวครับเดี๋ยวครับรางวัล
ที่เคยล่อง ลอย มาบัดนี้ที่เราเฝ้าคอย เจ้านกน้อยโผ คืนสู่รัง
โอ้หมู่เจ็ดเอาไป จากหมู่เจ็ดแล้วหมู่หยัง เอาหมู่หยังครับ หมู่ ห้าครับขึ้นมาหน่อยเอาละ ทองสีจองคำอยู่กับครับ
นานมาแล้ว
อยู่อยู่กับแม่ทองสี
เราจากกัน
จองคำ
โอ้คืนวัน
ต่อไปหมู่อย่างครับ
มันแสนนวลนัง ดังทุ่งแล้งที่ไร้เพิงพัก
หมู่สามครับ นามสกุลครับแปลงแม่ใหญ่ครับแปลงครับ
ดังภูสูง ที่สูงสุดสอย
อยู่ครับอยู่ครับ
โอ้ยอดรัก ฉันกลับมา ดังชีวา ที่เคยล่อง
ต่อไป
ลอย มาบัดนี้ที่เราเฝ้าคอย
นับหนึ่งนับสาม
เจ้านกน้อยโผ
ต่อไปหมู่สี่ครับ
คืนสู่รัง
บัวเรียงวงอินครับ
ฉันเหนื่อย
ต่อไปนะเจ้าหมู่หนึ่งค่ะ
ฉัน
หมู่หนึ่งออกละ
เพลีย
วาสนา ตั้งพิบูลกิจวานิชเจ้าหมู่หนึ่งค่ะ
ฉัน หวัง
อาบูซีกันใจมา แม่บัวเรืองก็บ่มี
แม่บ้านเองเจ้า
ว่ามันจะถึงอีหยัง
หมู่ต่อไปหมู่หกครับ โอ้ประธานใหม่เนี่ย สลาชรายุทธมาวิเลิศครับ ประธานหมู่หกครับ
หมู่สองค่ะ แม่ชลอรัตน์สินเอี่ยมเจ้า
อยู่ครับ
หมู่สอง ชลอรัตน์สินเอี่ยมค่ะ
ต่อไป หมู่สี่ครับหลงทิพย์บุญเรืองครับ แม่หลงทิพย์บุญเรืองอยู่ครับ หนึ่งอยู่ครับก็จะนับละ
ต่อไปนะเจ้าหมู่สามเจ้าแม่วันเพ็ญมณีจักร หมู่สามเจ้า
เจอนะครับ อยู่ครับ อยู่ครับ อยู่ครับโอเคครับ
เจ้าอย่างกันเนี่ยไม่ใช่กันเนี่ย
ครับขอบคุณเจ๊น้อยไว้ณโอกาสนี้นะครับ ต่อไปเป็นของสจ.